สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมและรายการรู้เรื่องสื่อเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมคงทราบกันแล้วนะครับว่าประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเป็นดิจิตอล แต่จะเป็นดิจิตอลระบบไหน วันนี้เราจะได้ทราบกันครับ ประเทศไทยให้เลือกได้นำระบบของยุโรป หรือ ดี วี บี สแลช ที สอง มาเป็นมาตรฐานระบบโทรทัศน์ดิจิตอลภาคพื้นดินของประเทศไทยแบบมีประสิทธิภาพและมีความทันสมัย ระบบนี้มีการใช้งานประมาณ สามสิบแปด ประเทศทั่วโลกแล้วครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการใช้คลื่นความถี่สูงสุด และมีช่องรายการจำนวนมากเพียงพอสำหรับการจัดสรร และเป็นมาตรฐานที่ทางกลุ่มประเทศอาเซียนรับรอง ส่งผลให้ราคาอุปกรณ์ในอนาคตมีแนวโน้มที่ถูกลงด้วยครับ ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าประเทศไทยใช้วิทยุโทรทัศน์ดิจิตอลระบบไหน คราวหน้าอย่าลืมติดตามชมวันนี้หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ